ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน และท่านผู้ฟังทุกท่านอาตมาภาพได้กล่าวว่า อุทกภัยครั้งใด เราจะเห็นน้ำพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ถุงยางชีพพระราชทานคือพรหมวิหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทั้งหลายซึ่งดูโทรทัศน์ ฟังรายการวิทยุดูสื่อสิ่งพิมพ์ เมื่อท่านเห็นถุงยางชีพพระราชทาน ถ้าเราไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในภาวะการทุกข์ยาก จงรู้เถอะว่านี่คือพรหมวิหะ พรหมวิหารจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระอิศวรจริงๆของประเทศที่บันดาลทุกอย่างให้เราเนี่ย หกสิบกว่าปีคือในหลวงนะ คือในหลวง พระอิศวรซึ่งเป็นเทวดาจริงๆเนี่ยเราไม่เห็นแล้วมันเป็นตำนาน อาตมาไม่ได้ดูถูกหรอก แต่พระอิศวรองค์จริงคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่จะทรงบันดาลให้เรา เรียกว่า บำบัดทุกข์บำรุงสุข สัญลักษณ์ถุงยางชีพพระราชทานของแต่ละพระองค์นั้น จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งพรหมวิหารที่ฝ่าฟัน บากบั่น และทรงไว้ใจและไม่ใช่รอบเดียว ท่านทั้งหลายลองคิดดูสิว่า วันละ สามพัน สี่พัน เป็นหมื่นถุงเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ แต่พระราชทานโดยตรงบ้าง สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ่านมูลนิธิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์คือพระราชากับประชาชน ร่วมกันอนุเคราะห์คนที่ทุกข์ยาก นี่คือเป็นสัญลักษณ์แห่งพรหมวิหารธรรม และก็อยากจะกล่าว ต่อท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ที่รับบริจาคว่า ก่อนที่จะเป็นหน่วย รับบริจาคนั้น จงวิจัย ถุงยางชีพพระราชทานและวิธีการ ให้แม่นเสียก่อน เมื่อฉะนั้นแล้วข้าวของที่คนเขาเอาไปนั้นจะสาดเสียเทเสีย เสียประโยชน์ ไม่พอ ยังเสียโอกาสแก่คนที่ทุกข์ยาก และยังเสียกำลังใจแก่ผู้บริจาคที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เสียหายเมื่อท่านรับบริจาคแล้วบริหารไม่เป็น วิธีการของ มูลนิธิราชราชประชานุเคราะห์จึงสำคัญและท่านผู้ชมทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าไม่ไว้ใจใคร ไปมูลนิธิราชราชประชานุเคราะห์ ถ้าเป็นของไม่ได้เป็นเงินดี